वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆมีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีตุล คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน เมื่อมีศรัทธาอย่ามีข้อสงสัยใดๆ เมื่อศรัทธาแล้วจงเชื่อมั่นก้าวไปข้างหน้า สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ศรัทธาอย่างมีสติ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ความสำเร็จย่อมเป็นของเราค่ะ แม้เราจะเจอวิกฤต อดทนฟันฝ่าไปให้ได้ วันหนึ่งต้องเป็นวันของเรา มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน ต้องต่อสู้ฝ่าฟันประสักต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ว่ากิจการงานใดต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง เด็กบริวาร บุตร จะนำความสุข นำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย ของไม่ดี คนไม่ดี สิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ระมัดระวังคนคิดไม่ดีกับตัวเราค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศในด้านการงานหรือเรื่องส่วนตัวก็เป็นไปได้ หากเป็นธุรกิจการค้าเกี่ยวกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ จะมีโชคลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ เกณฑ์ความรัก ใครที่มีคู่ ประคองความรักจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ มีชัยเหนือศัตรู เกณฑ์คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก หากใครยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้กับคุณ จะได้โชคจากความรักค่ะ แม้ในบางครั้งอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างในเรื่องของความรัก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแต่งงานบวช งานแสดงความยินดี ความสุข ความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ การไถ่ถอนเอกสารการเซ็นสัญญาต่างๆ หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ค่ะ ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหลอก โดนหักหลังค่ะ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้เกี่ยวกับเกณฑ์การงานการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับเกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย แม้บางครั้งไม่ได้ดังใจต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้เกี่ยวกับเกณฑ์การงานค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับ <coughs> ขอโทษค่ะสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายน เกณฑ์ความรัก หากใครที่มีคู่ หากใครที่มีครอบครัวมีคนรัก คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้อง มีบุตร มีข่าวดีกับบุตรกับบริวาร เด็กจะนำโชคมาให้ค่ะ ส่วนใครที่ยังโสด อาจจะพบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ก็ขอให้เลือกดีๆ อาจจะไม่ใช่มีคนเดียวที่เข้ามาพิจารณาด้วยสติ แล้วคุณจะเจอรักแท้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เงินฟุกๆจะมีเข้ามา แม้มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ก็หมุนเวียนได้คล่องค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังศัตรู คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี ระมัดระวังการโดนหลอกโดนหักหลัง แม้งานจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเองสู้ด้วยตัวเอง ก็จะประสบความสำเร็จผ่านพ้นอุปสรรคในเกณฑ์การงานค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ